สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆทำน้ำยาล้างจานโคตรง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ เด็กป.1 ก็ทำได้นะคะเพื่อนๆป้าหมูไม่ได้พูดโอเวอร์นะ เรามาดูวิธีทำกันเลย นี่นะคะ อันนี้คือหัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะคะ ปริมาณในถุงนี้คือครึ่งกิโลนะคะ เขาใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมาในถุงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆแค่เติมน้ำเข้าไปนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะป้าหมูพูดถูกนะคะว่าเด็กป.1 ก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูการทำของป้าหมูเลยนะคะ ว่าจะง่ายขนาดไหน ป้าหมูใช้น้ำเปล่านะคะ3 ลิตรนะ แล้วก็ใช้น้ำด่างขี้เถ้านะคะ2 ลิตรนะ ก็รวมกันเป็น5 ลิตรนะคะ จริงๆแล้ว ในสูตรน้ำยาล้างจานชุดนี้นะคะ เขาสามารถทำได้ถึง6 ลิตรเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าป้าหมูอยากจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ใส่น้ำ5 ลิตรเข้าไปหรือจะข้นมากหรือว่าจะข้นน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะได้ มาดูกันนะคะ ถ้าว่ายังข้นมากอยู่เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำเข้าไปเพิ่มได้อีก1 ลิตรเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเติมน้ำเข้าไปทีเดียว6 ลิตรนะ ถ้าเหลวเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็จะแก้ยากนะ เพราะฉะนั้นนะคะทำตามป้าหมูบอกเลยนะ เพื่อนๆจะต้องมีกระมังใบใหญ่แบบนี้นะคะ เท ทั้งหมดนะคะ ลงไปในกระมังเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ก็สามารถใช้น้ำเปล่าทั้งหมด5 ลิตรได้เลยนะ แต่ว่าต้องค่อยๆเติมเข้าไปนะคะ อย่าเทพรวดลงไปทีเดียวนะ ป้าหมูจะค่อยๆเทน้ำด่างขี้เถ้าก่อนนะคะ แล้วจะ ค่อยๆผสมเขาให้เข้ากันนะ ค่ะง่ายไหมคะเพื่อนๆแค่เติมน้ำลงไปนะคะก็สามารถใช้ได้ทันทีเลยนะคะแต่ว่าป้าหมูจะแนะนำให้เพื่อนๆนะว่ารอให้ฟองยุบตัวลงก่อนนะคะเราถึงจะเก็บใส่ภาชนะไว้ใช้งานกันนะ นี่นะคะ ฟองก็ยุบตัวลงบางส่วนแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ความข้นหนืดก็กำลังดีเลยนะ นี่นะคะป้าหมูใส่น้ำไปทั้งหมด5ลิตรนะ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้แล้วนะคะเพื่อนๆเด็กป.1 ก็ทำได้นะเพื่อนๆดูว่าน่าใช้ขนาดไหน กลิ่นก็หอมนะคะเป็นกลิ่นมะนาวนะป้าหมูไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสี ไม่ได้เติมอะไรสักอย่างเลยนะคะป้าหมูใส่ไปเพียงแต่น้ำ5ลิตรนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำด่างขี้เถ้าก็ใช้น้ำเปล่าไปเลยทั้งหมด5ลิตร แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเติมน้ำด่างขี้เถ้านะคะเพื่อความสะอาดเข้มข้นป้าหมูก็ให้เติมไปเพียง2ลิตรเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ขวดเอาไว้ใช้งานกันเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เป็นน้ำยาล้างจาน ที่ทำภายใน5นาทีเสร็จแล้วนะคะ ป้าหมูทำแค่5นาทีเองเสร็จแล้ว แล้วก็รอให้ฟองยุบตัวแล้วก็ตักเก็บเท่านั้นนะคะเราทิ้งไว้ ในขวดนะเขาก็จะข้นขึ้นอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหมูจะตักใส่ขวดก่อนนะ นี่นะคะป้าหมูก็ตักใส่ขวดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะสีก็สวยงามน่าใช้นะคะหอมกลิ่นมะนาวนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยนะคะ เพียงแค่ผสมน้ำ5นาทีเพื่อนๆก็ได้ น้ำยาล้างจานในปริมาณ5ลิตรแล้วนะคะ ราคานะคะ69 บาท ป้าหมูซื้อมาในราคา69 บาทนะคะเดี๋ยวชื่อร้านนะป้าหมูจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยนะคะ ป้าหมูแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ ใช้ง่ายนะคะ เด็กป.1 ก็ทำได้ค่ะ ผสมเพียง 5 นาทีเพื่อนๆก็มีน้ำยาล้างจาน สูตรเข้มข้นเอาไว้ใช้ภายในครัวเรือนแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ